หมออีแดงคำแรงมีบอกพี่มา โอสะเนหา มันตาเจ้าอยู่แห่งไหน พี่มาเจ้าหลบอยู่ไหน พี่มาเจ้าหลบอยู่ไหนพี่จะขัดใจที่ผาหมออีแดงพี่จะขัดใจที่ผาหมออีแดงเรานัดกัน วันนั้นว่าจะมารอลืมแล้วบ่ ลืมอายแล้วบ่
สวัสดีครับพี่น้อง FC แฟนคลับที่เคารพรักสุขุสุคนครับ ที่กำลังรับชมรับฟังผ่านช่อง วิทูรย์ สายจ๊วดเพชรลำเพลินครับ กับบรรยากาศอยู่ทีวัดห้วยปราบ <laughs> มาฮอดจักโมงลูก เอาบ้านใด
นั่นเองสระบุรีค่ะ
เอา เหรอ
เขาไม่พาแวะเลย
หนูอยู่กบินติ
กำลังจะตามหาไอ้อำนวย
<laughs>
มาที่นี่เขาไม่พาแวะเลย
มาฮอดจักโมงลูก ฮะ รถบัสมาฮอดจักโมง
9 8 โมงค่ะ
เออ
8 9 โมงค่ะเพราะว่า ก็ถือว่า
ไปจอดไซกันล่ะ
ขับ
ข้างหลัง
แกขับช้านะพ่อแต่ว่าแกแวะปั๊มบ่อยแกเลยช้า
เอาเรื่อยๆแหละบ่ได้ฟ้าว อยู่ที่ข้าง
อ้าวทำไมไม่มีรูปหนูอ่ะ
<laughs> วัดห้วยปราบ ปลวกแดง บ่อวิน ปลวกแดงครับติดกัน ข้างโบสถ์ครับบุญ สถานที่ ทีมงานช่างไฟมาฮอดแล้ว เดี๋ยวไปขึ้นตู้ครับ เขาเล่นข้างถาดมันนี่ข้างโบสถ์ <laughs> พี่น้องเห็นว่า <laughs> แดดแรงครับแต่ลม เข้าหน้าหนาว ครับ <laughs> เป็นไง
ฮะ
<laughs> มื้อแรกเลยบ่มื้อนี้
ฮะ
มื้อแรกเลยบ่
มือแรก
มื้อแรกเลยบ่
มือแรกมือแรก แต่คนมันก็แถวนี้มันก็หลายอยู่แหละ
ยืนมันกัน
ฮะ
ถ้ายืนส่วนมากก็ยืนเนาะ
ครับ แล้วเก้าอี้
เก้าอี้บ่อ๋อ ทางหน้าก็ได้สำหรับ ตาม พื้นที่ นี่ครับบรรยากาศทางเวที นี่ครับ วัดห้วยปราบ นี่ครับ พื้นที่ กำลังพอดีครับ ทีมงานเพชร แดดแรงไปหน่อย อึส โอ้ ทีมหลังลานคือฝีมือใช่ปะ ขางโบสถ์ครับวันนี้เล่นขางโบสถ์ครับ นี่แหละสถานที่ตรงนี้ หลายๆคณะมาลงครับ ลูกๆกับ รถจอดข้างนอกเด้อลูกจอดบ่ได้ทางใน เอา ปักขี้ดื้อคือบ่เฮ็ดงาน คือบ่เฮ็ดงาน พื้นที่จำกัด <laughs> ยังให้จอย ได้ยังกินมื้อนี้
อ่อมไก่
ออมไก่ใส่อะไร
ใส่มะละกอ
ใส่มะละกอ
ตอนเย็นก็แกงไก่ใส่ฟักพรุ่งนี้จะซื้อปลานิลไปต้มยำ ตอนเช้า
มื้ออื่น
ปลาโลละ45 บาทนี่
นั่นแหละเบิ่นบ่ ถือกินตัวซั่น
มืออื่นมืออื่นเตา ไปก็คือย่ำเตาไปต้มเลย
แดดคือแดดแห้งใช่ไหม แดดแรงมาก แดดแห้งครับ แดดแรงแดดแรง ครับ โอ้ย <laughs>
ออกมาสายจวดมาแล้วครับ
คือรุนแรงแท้
พอเห็นหน้าผู้จัดการมาสิหรอ
<laughs> โอ้ <laughs>
ลูกน้องว่า
เออ
ศูนย์ให้ลูกพี่ว่าท่าน เบิดมือเบิดขึ้นมาพอมาโพว่าลูกน้องนี่กินเขาไม่ได้กินเขาเพราะเศร้า
สุด โอ้ก็พอจะเป็นงานนี่แหละ
ย่ำมาเห็นงานมองเห็นหน้าเลยเห็นหน้าเห็นหมดเลยลูกน้องว่า
เก็บแห้งเก็บแห้ง ส่วน หนายื้อ
ว่าคิดพ่อจะย่ำอยู่ใส่งานกูเลยเนาะว่า
ได้กาแฟจากปองก็เนาะหนายื้อนั่นน่ะ <laughs> โอ้แดดคือแห้งเลยพี่น้อง แดดแรงมากเลย ครับ
เรียกแต่มอนึ่งอยู่
<laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับ อะไรล่ะ รบกวนว่า
บอกบัตร FC อยู่เดี๋ยวเพื่อนนะ
<laughs> ครับ ทีมงานกำลังลุย อะไรพี่ดอนเป็นยังไง แดด สบายวันนี้ ครับสวัสดีครับ
ของมาส่ง
ฮะ
เอาของมาส่ง
อ๋อครับครับ
สั่งของมาส่ง
พี่ไพ่บ่ โอเคครับ <laughs> เอาโทรหาเล่าตัว
คนโทรมาแล้ว
เล่าอีก 30 โลฮอดจะฟ้าไปทัน <laughs> อย่าเฝ้าไปเล่าอีก30 โลฮอดอยู่ดิ <laughs> ใกล้แล้วใกล้แล้ว ครับนี่ เพิ่ม เอา <laughs> เดี๋ยวไปถามไฟเพิ่นก่อนครับ ไปถามไฟให้เขาก่อนพี่น้องแรงวัด ห้วยปราบ มันขึ้นอำเภอบ่อวินครับ ติดเขตกับปลวกแดงครับ บรรยากาศ ขึ้นแรกครับ งานลอยกระทง เป็น ครับ โฆษณา เดี๋ยว โอ้ หลายขั้นอยู่ตัว นี่หน้างานครับ นี่ บรรยากาศพอได้อยู่ครับ เป็นไงยาย มาฮอดจักทุ่ม เช้า จอดใส่กัน เดินทางหลังนั่นบ่ เอา สวัสดีลูก เอา นอนอิ่มยัง <laughs> ลุย เนี่ยพี่น้อง กำลัง พอดีสถานที่ครับ พอดีพอเหมาะ พอเจาะ เอาพี่น้อง คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับ เดี๋ยว ผู้ใดเข้ามาก็ฝากกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ผ่านช่องวิทูรสายจวดเพชรลำเพลินนะครับ กดติดตามนำแหน่เด้อพี่น้อง เบิ่งแล้วขอให้มีความสุขความเจริญ สุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวย ร่ำรวย ตลอดไปเด้อพี่น้องเด้อ เนี่ยครับ จวดจวด ฟ้าลม อากาศกำลังดีครับ